วิเคราะห์บอล by เบนเทนล้มโต๊ะ Channel สวัสดีครับ ขอรับทุกท่านเข้าสู่การ preview วิเคราะห์ฟุตบอลให้ลงทุนประจำวันศุกร์ที่ 2 ธันวาคม 2565 ครับ วันนี้อยู่กับพวกเราในศึกการแข่งขันฟุตบอลฟีฟ่าเวิลด์คัพที่ประเทศกาตาร์ปี 2022 ระหว่างเซอร์เบียครับจะพบกับสวิตเซอร์แลนด์ในเวลาตี 2ตรง โดยคู่นี้จะแข่งขันพร้อมกับแคเมรูนและก็บราซิลฮะถ้าหากพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย คู่นี้เคยเจอกันเมื่อฟุตบอลโลก 4 ปีที่แล้วนะครับ สวิตเซอร์แลนด์ชนะเซอร์เบียไปได้ 2-1 ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เจอทีไรเนี่ยสนุกตลอดนะครับ มาดูกันที่ในส่วนของ group stage ครับ ตอนนี้สวิตเซอร์แลนด์มีอยู่ 3 แต้มจากการลงเล่น 2 เกมครับ พวกเขาชนะ 1 แล้วก็แพ้ 1 มีลูกได้เสียบวก0นะครับ ในฝั่งของเซอร์เบียเสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ มีอยู่ 1 คะแนน ก็ต้องบอกว่าถ้าวันนี้สวิตเซอร์แลนด์นะครับอยากจะเข้ารอบพวกเขาต้องลุ้นให้บราซิลนะครับเอาชนะหรือว่าไม่แพ้แคเมรูนอย่างต่ำเนี่ยคือไม่แพ้แคเมรูนและพวกเขาไม่แพ้เซอร์เบียเนี่ยทำให้สวิตเซอร์แลนด์เข้ารอบแล้วนะครับในฝั่งของเซอร์เบียครับก็ต้องเอาชนะ สวิตเซอร์แลนด์ให้ได้นะครับด้วยสกอร์เท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็ลุ้นนะครับให้บราซิลไม่แพ้แคเมรูนเป็นอย่างน้อยพวกเขาก็จะกอดคอบราซิลเข้ารอบต่อไป อีกส่วนหนึ่งคือถ้าบราซิลแพ้แคเมรูนนะครับ และเซอร์เบียต้องเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็คือต้องยิงให้เยอะมากกว่า 2 ประตูขึ้นไปเพราะว่าลูกได้เสียเนี่ยตอนนี้แคเมรูนเนี่ยได้เปรียบเซอร์เบียอยู่ 1 ประตู เอาละฮะมาเริ่มกันที่ผลงาน 2 เกมล่าสุดในรายการนี้ เกมแรกครับพวกเขาเซอร์เบีย แพ้บราซิลไปก่อน 2-0 เกมที่2นะครับเกือบจะเก็บ 3 แต้มไปแล้ว แต่ว่าโดนแคเมรูนไล่ตีเสมอ 3-3 ครับในฝั่งของสวิตเกมแรกเล่นได้ดีครับพวกเขาชนะแคเมรูน1-0 แล้วก็เกมที่2เนี่ยแพ้บราซิลนะครับไปแค่ลูกเดียว 1-0 เช่นเดียวกันฮะ มาว่ากันที่ line-up และก็ No Missing Player ครับในฝั่งของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยจะไม่มีโนอาโอคาฟอร์นะครับที่ลุ้นเช็คฟิตส่วนในฝั่งของเซอร์เบียตอนนี้ต้องบอกว่า full team ครับ No Missing Player แผนการเล่นเซอร์เบียวันนี้มาระบบ 3-4-2-1 ผู้รักษาประตูเป็นมิลินโควิกซาวิกนะครับเซนเตอร์ฮาฟมีมาโควิกยืนคู่กับพาโรวิกแล้วก็มิลินโควิกตรงกลาง2ตัวครับมีรูคิกยืนคู่กับมักซิมโมวิกทางซ้ายมีคอสซิกทางขวามีซีฟโควิกนะครับแล้วก็3แนวรุกจะเป็นมิลินโควิกซาวิกนะครับนอซาทาดิกและก็มิกสโตวิกในฝั่งของสวิตเซอร์แลนด์มาในระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นยานซอมเมอร์เซนเตอร์ฮาฟอากันยี่ยืนคู่กับเอเวอร์ดี้ครับทางซ้ายมีโรดิเกสทางขวามีวิสเมอร์ตรงกลางมีโฟเรอร์ยืนคู่กับเกนิชาก้าครับแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกเป็นซอทางซ้ายปีกซ้ายเป็นวากาสปีกขวาเป็นชกิลี่และหน้าเป้าเป็นเอเบโรสำหรับคู่นี้ต้องบอกว่าสูสีหนีแพ้นะครับนักเตะทั้ง2ทีมเนี่ยต้องบอกว่าชื่อชั้นพอๆกันไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบอันดับ ranking ก็อยู่ในอันดับที่ใกล้เคียงกันครับแต่ว่ามาดูกันที่ตำแหน่งต่อตำแหน่งครับผู้รักษาประตูผมให้ยานซอมเมอร์นะครับยานซอมเมอร์ดูดีกว่าทั้งเรื่องของฟาวเล่นแล้วก็ความมั่นใจนะต้องบอกว่า2เกมที่ผ่านมายานซอมเมอร์ช่วยสวิตเซอร์แลนด์ได้เยอะทั้งเกมที่เจอกับบราซิลแล้วก็เกมที่เจอกับสวิตเกมที่เจอแคเมรูนนะครับในฝั่งของเซอร์เบียเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับมิลินโควิชซาวิกก็ต้องบอกว่าถือว่าเหนียวในระดับหนึ่งในเกมที่เจอกับ ในฝั่งของบราซิลก็ต้องบอกว่ามาพลาดช่วงท้ายนะครับในช่วงครึ่งเวลาหลัง ส่วนแนวรับวันนี้ผมมองว่าสูสีครับพาโรวิก แล้วก็มักซิโมวิกรวมไปถึงมิลินโควิกก็ต้องบอกว่า 3 คนนี้แข็งแกร่งนะครับเมื่อเทียบกับในฝั่งของสวิตเซอร์แลนด์แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าสูสีกันนะครับอากันยี่กับเอโวดี้ก็ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้เด่นนะครับแต่ว่าจุดเด่นของสวิตเซอร์แลนด์ในฟุตบอลโลกครั้งนี้คือเกมริมเส้นอย่างวิสเมอร์แล้วก็โรดริเกซต้องบอกว่าทั้งสองคนมี Impact เยอะมากในเรื่องของเกมรับแล้วก็เกมรุกนะครับทั้ง วิงแบ็คฝั่งซ้ายแล้วก็วิงแบ็คฝั่งขวา ในฝั่งของเซอร์เบียวันนี้ครับใช้คอสติกกับซิโควิกเป็นวิงแบ็กรวมถึงปีกก็ต้องบอกว่าทางฝั่งขวาเนี่ยซิโควิกถือว่าน่ากลัวครับวันนี้วาสการ์ดนะครับอาจจะเจองานหนักแน่นอนในการที่ต้องดวล1ต่อ1แต่ว่าในฝั่งของคอสติกวันนี้ผลงาน drop ลงไปครับแล้วก็ต้องดวลกับชาคิรี่ผมมองว่าวันนี้ริมเส้นทางซ้ายนะครับของเซอร์เบียดูอ่อนลงไปนะครับเมื่อลูคิกกับคอสติกยืนคู่กันก็ต้องเอาแต่ต้องลุ้นนะครับว่าวันนี้พาโลวิกจะเป็นเดอะแบกได้ไหมสำหรับเซอร์เบีย ส่วนเกมตรงกลางนะครับลูคิกกับมักซิโมวิกยังสอบไม่ผ่านทั้งสองคนนะครับเพราะว่าเกมที่แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเซอร์เบียเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของเกมริมเส้นนะครับพวกเขามีความขยันแล้วก็pressing สูงทำให้แคเมรูนเนี่ยไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับส่วนในฝั่งของสวิตเซอร์แลนด์เกมตรงกลางถือว่าน่ากลัวครับแกนิชชาก้ากับโฟเลอร์ยังอยู่ในฟอร์มที่ดีแล้วก็ฝากผีฝากไข้ได้ จุดเด่นของสวิตในชุดนี้นะครับคือเกมริมเส้นจ่ายบอลออกข้างซ้ายขวาให้ปีกทำเกมแล้วก็tap in เข้ามา cross เข้ามาให้เอมโบโลเป็นตัวจบสกอร์เราเห็นอยู่แล้วว่า 2 เกมที่ผ่านมาสวิตเซอร์แลนด์เล่นแบบนั้นนะครับแล้วก็เกมตรงกลางแกนิชชาก้าค่อนข้างที่จะ control เกมได้ดี ถ้าเทียบกับในฝั่งของเซอร์เบียแล้วเนี่ยผมมองว่าวันนี้เกมตรงกลางของสวิตเซอร์แลนด์ดูคมกว่าหน่อยๆแต่พอมาดูเรื่องแนวรุกครับวันนี้ เซอร์เบียทั้ง 3 คนมิลินโควิกซาวิกมิโซวิกแล้วก็ลูซานทาดิกต้องบอกว่า 3 คนนี้แกร่งเหลือเกินถ้าเทียบกับเอมเบโรแล้วในเรื่องของความเฉียบคมนะครับเซอร์เบียยังคงดูดีกว่าสวิตเซอร์แลนด์วันนี้ก็ต้องบอกว่าบางส่วนนะครับเซอร์เบียดูเป็นรองในเรื่องของผู้รักษาประตู แล้วก็เกมตรงกลางรวมถึงวิงแบ็คทางซ้าย ในฝั่งของสวิตเซอร์แลนด์นะครับเกมที่อ่อนยวบคือเรื่องของการจบสกอร์ แล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกอย่างซอนะครับที่ผลงานยังไม่ได้ดีนัก แต่ว่าจุดเด่นคือวิงแบ็กสองฝั่งอย่างวิสเมอร์นะครับแล้วก็โรดิเกสรวมไปถึงเกมตรงกลางอย่างโฟเลอร์แล้วก็ชาก้าวันนี้มีดีคนละแบบนะครับถ้ามาชั่งน้ำหนักแล้วเนี่ยผมมองว่าบอลคู่นี้สูสีนะครับและราคาต่อออกไปทางเซอร์เบียที่เสมอหรือว่าปป-5ถ้าจะต้องเลือกเชียร์ผมมองว่าวันนี้สวิตเซอร์แลนด์นะครับพวกเขาไม่น่าจะถึงขั้นแพ้เซอร์เบียครับด้วยความที่ว่าฟุตบอลมันสูสีแล้วก็เกมนัดนี้อย่างที่บอกว่ามันมีผลสูงมากๆคือถ้าสวิตเซอร์แลนด์ไม่แพ้นะครับพวกเขาจะมีโอกาสเข้ารอบค่อนข้างเยอะส่วนเซอร์เบียครับวันนี้เสมอไม่ได้จะต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้นแล้วก็ลุ้นให้บราซิลเนี่ยไม่แพ้ ในฝั่งของแคเมรูนเป็นอย่างน้อยนี่คือโจทย์ของเซอร์เบียที่ทำไม่ได้นะครับแต่ว่าโจทย์ของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย ขอแค่ไม่แพ้นะครับแล้วก็ลุ้นให้บราซิลไม่แพ้เนี่ยพวกเขาก็จะสามารถเข้าสู่รอบต่อไปได้ทันทีครับสุดท้ายนี้ครับเบนเนลขอเลือกเชียร์ไปที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับแฟนๆบอกชอบยังไงก็ขอลองที่ราคาปป-5ครับขอให้ทุกท่านนะครับที่แทงสวิตเซอร์แลนด์โชคดีเฮงๆรวยๆครับไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับในรอบ 16 ทีมสุดท้ายจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาลุยกันครับแล้วก็อย่าลืมนะครับคนที่ดูคลิปนี้ครั้งแรกฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ